สวัสดีค่ะ วันนี้เราทำซุปขนุนนะคะ กินกับผักสดอร่อยๆค่ะ พร้อมกับไส้กรอกอีสานย่าง ก่อนอื่นนะคะ เรามาหั่นขนุนก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาไปต้มให้เปื่อยเลยนะคะ ต้มให้ขนุนเปื่อยเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักเอาไว้กินกับซุปค่ะ พริกกระเทียมก็อบไปพร้อมกับไส้กรอกเลยนะคะ พอสุกแล้วแล้วก็เอามาตำให้ละเอียดค่ะ ต่อไปก็ใส่ขนุนลงไปค่ะ ตำจนขนุนละเอียดนะคะ ปรุงรสด้วยผงชูรสกับพริกไทยป่นลงไปค่ะ เพิ่มเผ็ดอีกนิดนึง เติมปลาร้า น้ำปลาค่ะ ลองชิมดูนะคะ ขอเพิ่มน้ำมะนาวแล้วก็น้ำปลาลงไปนิดนึงค่ะ ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ ปิดท้ายด้วยต้นหอมซอยลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซุปขนุนของเรา ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟพร้อมกับผักสด วันนี้จะกินคู่กับไส้กรอกอีสานย่างนะคะ นี่ค่ะหน้าตาน่าทานมาก จ้ำข้าวเหนียวไปเลยค่ะ ผักก็อร่อยมาก ถั่วพู ผักกระโดนน้ำ ตามด้วยแตงกวา อร่อยสุดๆเลยค่ะ